สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel OPELCAT TAROT นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวง สิบสอง ราศี การงานการเงินความรักตัวตนของคุณและไพ่สรุปนะคะ ประจำเดือนเมษายน ทั้งเดือนนะคะ เราจะดู สิบสอง ราศีในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ คลิปนะคะ อี พี ที่หนึ่ง เมษพฤษภเมถุน อี พี ที่สอง กรกฎสิงห์กัน อี พี ที่สาม ตุลพฤศจิธนู อี พี ที่สี่ มังกรกุมมินค่ะ ถ้าสนใจดูดวงเจาะจงนะคะ ติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี OPELCAT TAROT นะคะพิมพ์เซิร์ช
ดูแบบทั่วไป ดูแบบสั้นๆนะคะ แต่ละราศีจะหยิบประมาณห้าใบนะคะ ห้าใบเนี่ยจะบ่งบอกถึงใบที่หนึ่งตัวตนความรู้สึก สถานการณ์ปัจจุบันของคุณ ใบที่สองจะเป็นการงานการเงิน และก็ใบที่สามความรัก ใบที่สี่ปัญหาอุปสรรค ใบที่ห้าสรุปหรือข้อแนะนำจากจักรวาลนะคะ โอเค สิบสองราศีจะทำแบบสั้นๆนะคะ ไม่เยินเยอะนะคะ เอาเริ่มเลยนะคะ ราศีเมษ เราจะทำราศีเมษเป็นดวงที่หนึ่งนะคะ ราศีเมษ ได้อะไรกันบ้างนะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง มีนาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษาหรือคุณจะไม่สติ๊กเรื่องเกี่ยวกับวันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณราศีเมษนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ ราศีเมษใบที่หนึ่ง คุณได้เจ็ดเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ บ่งบอกถึงตัวตนคุณตอนนี้คุณกำลังอดออม มานะอดทน คุณกำลังหยุดพัก คุณกำลังคิดว่า คือเจ็ดเนี่ย มันเป็นดาวเสาร์นะคะ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะหยุดพัก หรือว่าไตร่ตรองอะไรสักอย่าง เงินที่คุณเก็บไว้ คุณคิดว่ามันอาจจะยังไม่มากพอ แต่ถึงยังไงคุณก็สามารถที่อาจจะอยากได้ได้บ้านใหม่ อยากได้รถนะคะ ราศีเมษนะคะ เราดูแบบตะวันตกนะคะ หรือคุณเป็นราศี คุณจะดูแบบราศีไทยก็ได้นะคะ ไม่จำกัดค่ะ อิสระเลยนะคะ คุณกำลังคิดว่า ตอนนี้คุณอาจจะอยากจะเปลี่ยนรถ เปลี่ยนมือถือ ซื้อที่ ซื้อทางนะคะ คุณคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน อ๋อสรุปก็คือประมาณเดือนเมษาเนี่ยคุณคิดว่าคุณอยากจะใช้เงินของคุณแหละนะคะ หรือคุณอาจจะคิดว่าคุณอยากจะเอาเงินเก็บของคุณไปทำอะไรดี คุณอาจจะตั้งโจทย์ไปแล้วก็ได้นะคะ ว่าในใจเนี่ยมีความปรารถนาต้องการอะไร คุณอยากจะ เพิ่ม ความรู้สึกดีๆ หรือว่า ดูแลตัวเอง ดูแลสิ่งที่เป็นรางวัลชีวิตของคุณ ประมาณนี้คุณกำลังคิดนี้อยู่นะคะ หรือคุณกำลังเก็บเงินได้ก้อนใหญ่ล่ะนะ เป็นหลักแสนหรือหลักล้าน ต้นๆ โอเคไหมนะคะ ใบที่สองนะคะ งานและเงิน อันนั้นเป็นตัวตนของคุณนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไง คุณเป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัว strength คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะต้องแข็งแกร่ง ช่วงนี้คุณจะต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีในอนาคต เหมือนกับว่าคุณได้ เพิ่มพลังชีวิตของคุณ คุณเป็นห่วงครอบครัว คุณเป็นห่วงบริวาร คุณ เป็นช่วงที่คุณ ใช้ความอ่อนโยนนะคะ เอ่อดูแลคนในครอบครัว ดูแลคนรักของคุณอะไรประมาณนี้ นะ แต่ว่าณขณะนี้คุณมีความห่วงมากเกินไปหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะห่วงเรื่องงาน ห่วงเรื่องเงิน อะไรแบบนี้ แต่ว่าการงานการเงินของคุณเนี่ย คุณกำลังคิดว่าคุณ เอ่อคิดถึงงานเก่าๆของคุณ แล้วคุณก็คิดว่างานเก่าๆของคุณดั้งเดิมเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่ว่าคุณจะไป ไปต่อข้างหน้าหรือเปล่า เหมือนนะคุณคิดว่า งานการงานการเงินของคุณเนี่ย คุณถึงเวลาที่คุณที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คุณคิดว่า มันจะอยู่กับสิ่งเดิมๆหรือเปล่า คุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน ก็อาจจะเรื่องของความจงรักภักดี คุณอาจจะเป็นห่วงเรื่องลูกน้องบริวารของคุณ ว่าเขา ยังจะซื่อสัตย์กับคุณไหม หรือที่ทำงานของคุณอาจจะมีคนที่ไม่พอใจอะไรคุณหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของหลากหลายอารมณ์นะคะไพ่เกี่ยวกับงานกับเงินของคุณนะคะ บ่งบอกถึงความเป็นห่วงเป็นใย เรื่องความมั่นคง อะไรประมาณนี้นะคะเอาล่ะ เอ่อ เรื่องความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะดูรู้สึกว่าสนอกสนใจตัวเองมากกว่าเรื่องความรัก ความรักคุณอาจจะปล่อยๆนะคะ อาจจะปล่อยให้มันเป็นบางคนก็อาจจะยังโสดนะคะ แต่ยังพอใจอยู่ในความโสดนะคะ ราศีเมษ คุณ อยากจะท่องเที่ยว คุณอยากจะ บางคนก็อาจจะยังไม่พร้อมค่ะ ที่จะมีความรัก หรือบางคนก็อาจจะสละสละความรักไปแล้ว แล้วก็อยากที่จะเพิ่งเลิกลากับแฟนนะไพ่เก้าเหรียญมันหมายถึงว่าคุณอาจจะเพิ่งเลิกกับใครบางคน หรือไม่ก็ห่างหายจากคนที่คุณกำลังคุยอยู่ มันทำให้คุณเนี่ย กลับมาสนอกสนใจตัวเองดูแลตัวเองอยากท่องเที่ยว แล้วก็อยากที่จะดูแลตัวเองให้มันมากพอกว่านี้ก่อนที่จะไปรักคนอื่น ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากๆเลย แล้วก็ อยากมีความ private ส่วนตัว อยากเป็นตัวของตัวเอง เหมือนกับทุกอย่างที่ผ่านมา คุณสนอกสนใจแต่เรื่องการงานเคร่งเครียดอยู่ตลอด มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งแหละค่ะนะคะ ที่คุณสามารถที่จะ กลับมาสนใจตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง นะ บางคนก็อาจจะเนี่ย ราศีเมษก็อาจจะกำลังคิดที่จะ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อสวนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะเราดูดวงแบบทั่วไปนะคะ มันก็เลย อาจจะกว้างๆหน่อยนะคะ คุณต้องไปหาจุดโฟกัสเอานะคะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ บ่งบอกถึงปัญหาและก็อุปสรรค ปัญหาอุปสรรคของคุณช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก คุณยังคงห่วงเรื่อง การเงินความมั่นคง ถ้าถามว่าปัญหาอุปสรรคของคุณตอนนี้มันมีเยอะไหม มันก็ไม่เยอะนะคะ มันก็แค่ว่าคุณยังหาเงินไม่มากพอ คุณต้องการที่จะ ไปสู่ความสำเร็จให้มากกว่านี้ เพื่ออนาคตข้างหน้า แล้วก็คุณอาจจะสนอกสนใจเรื่องการทำบุญ อะไรแบบนี้ อ่ะ ก็ดูแบบทั่วๆไปนะคะ การเงินของคุณก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะ น่าจะยังไม่มีปัญหาอะไร โอเค เนี่ย พองานกับเงินมันดีใช่ไหม ความรักมันก็เหมือนกับว่าคุณเพิ่ง รู้สึกที่จะ ผิดหวังในเรื่องเกี่ยวกับความรักนี่ไพ่ใบสรุปของคุณนะคะ อย่างว่านะคะ คุณสนใจเรื่องความมั่นคงในชีวิตจากที่ดูมา ก็คือ สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม สนใจเรื่องครอบครัว สนใจเรื่องการทำมาหากิน ซึ่งมันโอเค ตอนนี้คุณเหมือนเว้นวรรคเรื่องความรัก สรุปนะคะ บางท่านก็อาจจะอกหักหรือว่า ประมาณว่าผิดหวังกับเรื่องความรัก แต่การผิดหวังนั้นก็อาจจะมันไม่ถูกจริตกัน คุณอาจจะตัดรอนเขาออกไป นะ ไพ่สรุปเนี่ย มันก็จะกว้างๆของคุณ คือคุณเหมือนขาดหายเรื่องความรักไป หรือคุณตัดบทเรื่องความรักออกไป เพื่อความสำเร็จ เพราะเหมือนความรักมันมารบกวนจิตใจของคุณนะคะ เอาละค่ะ เป็นการดูดวงแบบทั่วไปแบบสั้นๆของราศีเมษนะคะ ต่อไป เป็นราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภ ใบที่หนึ่งนะคะ ตัวตนของคุณเป็นยังไง ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม แบบตะวันตกนะคะ ถ้าเป็นเป็นแบบไทยก็สามารถดูได้ค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ Temperance บางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากโยกย้ายที่อยู่ ในใจความสำคัญช่วงนี้คุณคิดว่าคุณอาจจะเปลี่ยนงาน จาก แผนกนี้ไปอยู่อีกแผนกหนึ่ง หรือคุณอาจจะอยากที่จะ โยกย้ายถิ่นฐาน ย้ายงานก็คงไปไกลอะค่ะนะคะ ไปให้มันเปลี่ยนมูฟเมนต์อะไรในอารมณ์ของคุณ หรือว่าย้ายที่อยู่ หรือถูกเปลี่ยนแผนก ถ้าไม่ย้ายก็เปลี่ยนแผนก นะคะ ทุกอย่างมันเหมือนกับมันถาโถมมาทำให้คุณเนี่ย การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ตัวตนของคุณเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่า บางอย่างคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลง คุณอยากปรับลุคของคุณใหม่ก็ได้ อันนี้จะพูดแบบกว้างๆนะคะ คุณอาจอยากปรับลุค คุณอาจอยากเปลี่ยนงานแบบเดิมๆมาเป็นแบบใหม่ คุณอยากที่จะ move on จากหลายสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัว อาจจะเบื่องาน เบื่อที่อยู่อะไรแบบนี้ เบื่อตำแหน่งนี้ อยากจะเปลี่ยนตำแหน่งให้มันเลเวลให้มันสูงขึ้นนะ อ่ะ แล้วก็ บางครั้งมันอาจจะหมายถึง ถ้าพูดถึงความรู้สึกอาจจะหมายถึงคุณกำลังสับสนอะไรบางอย่าง การสับสน การปรับปรุงตัวเอง การปรับ สมดุลหรือ balance อะไรบางอย่างให้มันเหมาะกับสถานการณ์ ปรับไลฟ์สไตล์ปรับชีวิตของคุณ อันนี้คือความรู้สึกกว้างๆนะคะ ของราศีพฤษภ ต่อไป งานและเงินของคุณเป็นไง เดี๋ยวลองมาดูนะคะ โอ้ งานของคุณ อ๋อ มิน่าล่ะนะคะ การที่คุณจะปรับเปลี่ยนบางอย่างคือคุณไม่พอใจ บางท่านเนี่ยนะคะ การงานการเงิน คือทุกอย่างเนี่ย ไพ่เนี่ย หยิบมาใบหนึ่งมันก็ไม่ได้เจาะจงที่ใบหนึ่งนะคะ จะไม่ฟันธง บางทีมันจะรวบครวบควบกับใบที่หนึ่งสองสาม มันอาจจะมีอิทธิพลต่อเนื่องกันนะคะ คุณอยากจะเปลี่ยนที่อยู่ เหมือนอันนี้เลยนะคะ เหมือน Temperance เลยนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนตำแหน่ง อยากจะ move จากตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งนี้ อยากจะเปลี่ยน สถานการณ์บางอย่าง ไม่อยากในอยู่ในสิ่งแวดล้อมเก่าๆ หรือเปลี่ยนอาชีพ หรือเปลี่ยนแผนก หรือถูกโยกย้าย แต่การที่ไปครั้งนี้เนี่ย บางครั้งมันไปดีหรือไม่ดีในความรู้สึกของคุณเนี่ย แต่บางครั้งมันอาจจะหมายถึงการไปในสู่ไปเปลี่ยน สิ่งที่ดี มันอาจจะดีกว่าสิ่งที่คุณอยู่ นะ ถึงคุณอยากจะยึดโยงอยู่กับ สิ่งที่คุณเคยอยู่ในที่เดิมๆ แต่มันมีความจำเป็นที่คุณคิดว่าเราต้องไปต่อไป เรายังไม่อยากอยู่ที่เดิม เพราะว่าการที่อยู่ที่เดิมอาจจะเป็นตำแหน่งการงานการเงินของคุณเนี่ย มันอาจจะตัน มันอาจจะไม่ ไม่มากไปกว่านี้ คุณจำเป็นที่จะต้องย้าย นะ ย้ายไปเพื่อปรับ วุฒิปรับอะไรอย่างนี้ ปรับ ตำแหน่ง หรือไปกินตำแหน่งอีกที่หนึ่งโดยที่มันอาจจะเป็นหนทางว่ามันอยู่ไกลบ้าน หรือว่าไม่คุ้นเคย มันก็เลยทำให้คุณคิดว่าคุณก็ต้องไปต่อนะคะ อ่ะ ตัวตนแล้วการงานการเงินแล้วไหนดูขอดูความรักของชาวราศีพฤษภสิคะ โอ้ มันเหมือนกับว่าที่บ้านไม่เห็นด้วย เหมือนกับว่า ความรักของคุณอาจจะมีใคร สักคนหนึ่ง ให้ร้ายป้ายสี หรือความแตกโป๊แตก หรือ มีเหตุการณ์บางอย่างที่ที่ทำให้คุณจะต้องเลิกลาก็เป็นได้นะคะ ถ้าอ่าน อ่านควบรวม ขยายนะคะ ความรักของคุณอาจจะผิดหวัง บางคนอาจจะเลิกลา บางคนอาจจะ รักแล้วต้องเลิก อยู่ด้วยกันต่อไม่ติด หรือใครที่เคยคุยอะไรไว้ หรือเป็นครอบครัว ก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง หรืออาจจะมีเหตุบางอย่างที่คุณ จำเป็นที่คุณจะต้อง ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจที่จะเลิกกัน ไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ หรือเรื่องราวบางอย่างมันยังคาราคาซังทำให้คุณจะต้อง move on นะ เรื่องความรักของคุณก็อาจจะเป็นปัญหา ที่ หย่าร้างเลิกลา หรือถ้าไม่ได้หย่าร้างเลิกลา คุณอาจจะจับได้ไล่ทัน หรืออาจจะเป็นฝั่งตรงข้าม จับได้ไล่ทัน มีปากเสียงกัน ราวๆนี้นะคะ เรื่องความรักก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าจะไม่ใช่สายอวยนะคะ ก็จะพูดตามที่ไพ่ออกมานะ ว่าไพ่บอกอะไร เอาละค่ะ ก็ความรักของราศีพฤษภก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรายังไงเราค่อยมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ค่อยมาอัปเดต โอเคนะ ใบที่สี่ ปัญหาและอุปสรรค คุณได้ไพ่ Queen of Cup โอ้ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ คุณยังจิตใจเข้มแข็งอยู่ ปัญหาเรื่องอุปสรรคอะไร คุณสามารถจัดการได้ ถึงแม้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะ มากมาย ราศีพฤกษ์นะคะ แต่คุณเป็นคนอดทนไม่ค่อยพูดจาคุณก็ยังทำนิ่มนวลอยู่ ประมาณว่าน้ำนิ่งไหลลึก คุณก็นิ่งๆดูสถานการณ์ไปถึงสถานการณ์ใกล้ตัวคุณไม่ค่อยเป็นที่พอใจของคุณสักเท่าไหร่ เนี่ย ปัญหาหนักของคนราศีพฤษภก็ อาจจะ ต้องยืดหยุ่นกับมัน แต่ว่าคุณเป็นคนที่สามารถที่จะรักษาอารมณ์ หรือ บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น คุณใช้ความเมตตาใช้ความออมชอม นะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือคุณอาจจะแบบว่า นอนร้องไห้ แอบเงียบๆ ซึมเศร้า เก็บตัวอยู่คนเดียว มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณ อืม แต่คุณก็กำลังใจยังดีอยู่นะ เอาละค่ะ ใบที่ห้าขอไพ่สรุป อ่า ราศีพฤษภนี่อาจจะเจอ งานเข้านะคะ
ลุ้นค่ะ <laughs> ลุ้นอยู่ค่ะ ไพ่ใบสรุปของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ราศีพฤษภ อ้าว ว้าว คุณได้สี่ไม้นะคะ ช่วงเดือนเมษาเนี่ยมันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอย่างที่เราพูดกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักของคุณ ไม่เขาจับได้ เราก็จับเขาได้ แต่ว่าคุณจะยังสามารถปรับความเข้าใจค่ะ มันเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกันบางอย่าง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ
ไอ้สิ่งที่คุณว่าร้ายเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นดี ฝันร้ายจะกลายเป็นดี อะไรที่คุณมีปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างของคุณโดยที่คุณคิดไม่ถึง ทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่คุณไม่ได้คิดว่าปัญหาที่เข้ามามันจะทำให้คุณดีขึ้น คุณก็มองในแง่ลบ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหนทางแห่งความสำเร็จ ก่อนที่คุณจะสำเร็จ คุณก็ต้องผ่าน กับ ความ การคัดกรองหรือว่าการพิสูจน์การตัดสินใจของคุณ สรุปของคุณนะคะ พฤษภไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะเป็นผู้ชนะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ โอเค ต่อไปเป็นราศีเมถุนนะคะ มาดูซิราศีเมถุน เดือนเมษาเป็นยังไงบ้าง
ราศีเมถุนถ้าดูแบบตะวันตกก็นับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ แต่ถ้าดูแบบไทยคุณกำหนดวันแบบไทยก็ดูได้นะคะ สามารถดูได้ค่ะ
ได้ไพ่ชาริออต ช่วงนี้อาจจะมีการเดินทาง อาจจะมีการวิ่งเต้น คุณอาจจะ มีอะไรที่จะต้อง มีการโฟกัสเป้าหมายที่ชัดเจน อาจจะไปต่างประเทศนะ เมษาเนี่ย นะคะ ประจำเดือนเมษาเนี่ย คุณอาจจะอยากไปต่างประเทศ อาจอยากจะ เอ่อ ไปติดต่อธุรกิจการงานอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณชุลมุน โฟกัส งานคุณอาจจะเป็นตัวตั้งตัวตี คุณอาจจะเป็น ถูกวางเรื่อง โปรเจกต์ของคุณหลายเรื่อง ถ้าเป็นนักธุรกิจนะคะ คุณอาจจะมีการเดินทาง ถ้าเป็นนักศึกษาหรืออะไรเงี้ย บางท่านก็อาจจะเรียนต่อ นะคะ แล้วก็ มีการติดต่อมีการเดินทาง ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ไม่มีเวลาอะไรเป็นของตัวเองนะ ส่วนเรื่องเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้เงินหนัก นะ คุณจะต้อง support หลายเรื่อง คุณจะต้องลงทุน คุณต้องใช้เงินในการทุ่มเท เพื่อสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่คุณคิดเอาไว้ มันอาจต้องทำให้คุณเนี่ย รู้สึก เงินมันออกจากกระเป๋าเยอะจัง อ่ะ เหมือนถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นช่วงลงทุนเปิดกิจการ นะคะ มันยังไม่ได้ในวันนี้ แต่ในอนาคตค่อยว่ากัน อ่ะ งานเงินก็อาจจะมีการลงทุนหรือมีการใช้จ่ายหรือ มีการล้างหนี้ของเก่า เพื่อให้มัน advance ไปในเรื่องที่คุณจะต้องทำต่อไปในข้างหน้า บางครั้งก็อาจจะมีคนมายืมเงิน หรือคุณจะต้องใช้เงินในช่วงนี้แหละ อาจจะเป็นการใช้หนี้ก็ได้ หรือว่าเท เทปิดหนี้อะไรของคุณนะคะ ที่คุณมีค่าใช้จ่ายและภาระในครอบครัว ต่อไปเรื่องความรักค่ะ ของราศี เมถุนนะคะ โอ้ ความรัก จะพบรักแล้วค่ะ คุณจะเจอคนใหม่ๆ คุณจะได้เจอกับคนใหม่ สิ่งที่คุณคิด คน คนที่คุณโฟกัสเอาไว้ คนที่คุณพูดคุยด้วย จะได้ มีคนถูกใจอ่ะนะ คุณคุย คุณ คุณอาจจะคุยมาหลายคนแล้ว แล้วมันไม่ถูกใจ ไม่รู้แหละเดินมาก็เจอกันอ่ะ นะ แต่เป็นคนใหม่เลยนะ จะมีคนมาสนอกสนใจคุณ แล้วคุณก็สนอกสนใจในตัวเขา อ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดี คุณก็อาจจะมีการนัดเดทนัดคุย ความรักอาจจะเป็นที่ชื่นชอบของคุณ แต่มันจะยาวนานขนาดไหน ยังไม่มีปัญหานะคะ เพราะเพิ่งเริ่มต้นค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเป็น ปัญหาและอุปสรรค ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์หลายๆอย่าง คุณสามารถข้ามผ่านพ้น เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีวิจารณญาณ ใจเย็น มีเมตตา คุณสามารถออมชอมไม่ว่าปัญหานั้นจะเกิดมา อะไรที่ทำให้คุณจะต้องมาทำให้คุณมีปัญหาหรืออุปสรรค คุณสามารถข้ามผ่านพ้น เพราะด้วยน้ำใจของคุณ ใครที่มาพูดคุยเจรจาคุณแล้วมันมีปัญหากับคุณเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่คุณสามารถที่จะ ได้ใจเขา ทั้งที่ตอนแรกอาจจะไม่ได้ชอบหน้าคุณ แต่ทุกอย่างคุณสามารถจัดการได้ ข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นะคะ
เดือนเมษาไพ่สรุปของชาวเมถุนนะคะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองจัดการกับสิ่งรอบข้างของคุณ คุณมีอารมณ์ที่โปร่งใส คุณมีอารมณ์ดี ไม่ว่าปัญหาอะไรคุณก็สามารถที่จะ รู้สึก Energy บวกที่พร้อมที่จะจัดการทุกอย่าง ปัญหาของคุณก็ไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะ ทุกอย่างนอกจากจะได้เจอคนรักใหม่แล้วคุณรู้สึกว่ามันมี passion อะไรบางอย่างทำให้คุณตื่นเต้นนะคะ ราศีเมถุนก็เป็นเช่นนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วดูคลิปหน้านะคะ ชาวราศีกรกฎ เจอกันคลิปหน้าค่ะ